แยมทำอะไรอ่ะ
ล้างจานค่ะ
อ๋อทำไมไม่เปิดแรงๆอ่ะลองเปิดแรงๆดูสิ นี่ไม่ต้องตกใจเนี่ยพี่มีตัวใหม่มาให้ test เนี่ยนะอันนี้มันจะเป็นหัวอะไรหัวก๊อกนะครับแบบว่าถ้าปกติเราเปิดแรงมันจะแรงใช่ไหมเราตัวเนี้ยมีหัวก๊อกมาช่วยนะเวลาล้างถ้วยล้างจานล้างผักเนี่ยไม่ต้องกลัวมันกระเด็นไม่ต้องกลัวผักช้ำและที่สำคัญรอบเนี้ยมันจะมีในส่วนของอะไรนะตัวซิลิโคนแล้วก็ตัวสายรัดติดตัวมาเลยนะสะดวกสบายใช้ง่ายนะครับเอาเข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุนแบบนี้เลยหมุนให้แน่นๆถ้าเรารู้ว่ามันแน่นแล้วลองเปิดดูเนี่ยเปิดดูอ่ะเปิดจนสุดเลยก็ได้เห็นไหมอ่ะล้างผักได้ล้างจานได้สะดวกสบายอ่ะน้องลองเปิดดูซิอ่ะน้องลองล้างดูอ่ะลองล้างดูแล้วก็ลองเปิดดูเหมือนเมื่อกี้เปิดจนสุดเลยอ่ะ เห็นไหม อ่ะโอเคโอ้ยยืดได้ด้วย <laughs> ยืดได้อ่ะโอเคเห็นไหมสะดวกสบายนะ ราคาเนี่ยพิเศษมากเลยนะตอนนี้นะอ่ะท่านไหนที่สนใจนะครับผมตัวนี้นะครับปกติ 99 บาทนะครับพี่นนท์จะจำหน่ายให้ 99 บาทรหัสงองู 99 พิมพ์งองู 99 เลยให้ราคา 99 บาทส่งฟรีทั่วไทยนะครับพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มไม่สะดวกโอนมีเก็บปลายทางนะครับเก็บปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มเช่นเดียวกันพิมพ์งองู 99 ให้ราคา 99 บาทและที่สำคัญใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์งองู 99 แล้วพี่นนท์มีโปรเด็ดกว่านั้นอีกนะครับก็คืององู 99 99 บาทพี่นนท์แถมให้อีก 1 ชิ้นเป็น 2 ชิ้นนะครับเอาไปราคาพิเศษเพียง 99 บาทเท่านั้นนะครับเอาไปเลย 1 แถม 1 ราคาพิเศษ 99 บาทส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มไม่สะดวกโอนเอาไว้จ่ายตอนรับของได้นะครับผมนะพิมพ์นะครับย้ำอีกหนึ่งรอบงองู 99 อยากได้กี่เซตกี่อันกี่ชิ้นพิมพ์งองู 99 เท่ากับจำนวนราคาเพียง 99 บาทส่งฟรีทั่วไทยครับ
ลูกค้าไม่ต้องจุดไม่ต้องวรรคนะครับผมพิมพ์เฉพาะรหัสอย่างเดียวงองู99รหัสไม่ดูดไม่ดึงทักแชทเลยแล้วก็พิมพ์งองู99มาในแชทนะครับผมพิมพ์งองู99มาในแชท inbox ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ